งานวันเด็กของเทศบาลนครสมุทรสาครค่ะได้เปิดงานเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม โดยมีนายชุมพล จันจรัสวัฒนา นายกเทศมนตรีนครสมุทรสาครเป็นประธานเปิดงาน โดยมีรองนายก สท.หัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติ ตลอดจนเด็กและเยาวชนจำนวนมากเข้าร่วมงานค่ะ การจัดงานในครั้งนี้นะคะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและชุมชน ร่วมการจัดกิจกรรมแจกของขวัญ เลี้ยงอาหาร โดยมีของขวัญมากมายที่น่าตื่นตาตื่นใจ อีกทั้งการแสดงบนเวทีอย่างสนุกสนาน ซึ่งในปีนี้ค่ะทางเทศบาลได้เพิ่มกิจกรรมขึ้นอีกหนึ่งจุด บริเวณหน้าอาคารสำนักงานเทศบาลนะคะ ซึ่งมีกิจกรรมตักไข่ โดมลูกโป่งลม และการระบายสีตุ๊กตา ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากเด็กๆเป็นอย่างมาก ส่วนของขวัญของรางวัลก็จัดเต็มเช่นกันค่ะ โดยการจัดงานนั้นนะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนส่งเสริมกระบวนการในการพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ให้เด็กและเยาวชนได้รู้ถึงคุณค่า เกิดความภาคภูมิใจ และเห็นความสำคัญของตนเอง ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติค่ะ
สนับสนุนโดย เอ็ม ซี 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 ที วี ติดกล้องวันนี้ สี่ ตัว ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ภาพเสียงคมชัด รับประกันยาวๆ สอง ปี